ทุกคนทุกคนดูหน้ามันดิคน ทุกคนนะทุกคน ใครที่เข้าใครที่เข้ามาแล้วฝากฝากพิมพ์คอมเมนต์หน่อยครับว่าเพื่อนผมมันหน้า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 เหมือนคนเสพยาไหมมันมันไปเล่นเอซ่าแล้วตำรวจมันทักเสพยาเปล่า อันนี้จริงๆนะผมไม่ได้แต่งนะ ใครที่เข้ามาดูแล้วฝากกด sub หรือกด like ด้วยนะครับ สวัสดีผู้ชมหนึ่งคน เตรียมมาสะท้อนขออภัยนะครับ เฮ้ยว่าไงมีอะไรจะพูดเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนครับ
ปิดกล้องทำไมอะเพื่อน นายไม่ไปดู stream มาหรอ
อ่าไม่มีนะครับไม่มีนะ
ไม่มีอะไรจะบอกกันหรอเพื่อน ไม่มีอะไรจะพูดแล้วหรอ อ่าเพื่อนผมเงียบไปเลยทุกคน เอาไงดี
เงียบไหมครับเงียบไหม
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วหรอเฮ้ยดังนั้นเนี่ย
เงียบไหมครับ
อ้าวทำไมครับทำไมครับ คนอยากให้ผมเล่นอะไร พิมพ์คอมเมนต์มาเลย
เงียบไหม
อ้าวอ้าวอ้าวเอาเงียบอะไรไม่ได้เงียบทุกคนดี
พูดดิครับพูดดิ
ดีทุกคนด้วยนะครับฝากกด sub ที่คนที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเห็นหน้าเพื่อนผมเดี๋ยวผมจะให้เฟซของเพื่อนผมไปด้วย
อย่าใบ้อย่าใบ้
ผมยังจะไม่ใบ้นะครับขอขอขอไลค์เนี่ยไลค์เนี่ยขอกดให้
อย่าใบ้อย่าใบ้อย่าใบ้
คนที่เข้ามาขอสองไลค์ขอสองไลค์ขอสองไลค์ใครกดครบสองไลค์เดี๋ยวผมแจกเลย อยากเข้ามาสองคนละขอกดกดกดไลค์กดไลค์สองไลค์ผมแจกสองไลค์ผมแจกเฟซเพื่อน เดี๋ยวทุกคนทุกคนใครอยากเห็นหน้าเพื่อนใครเห็นหน้าเพื่อนผม ตอนนี้มันก็อยู่เนี่ยเอาไปต้องเราไปต้องเราเปิดกล้องแล้ว ดูเลดว่ะ ทุกคนดูผ่านไลน์นี่เลยครับ วันนี้ผู้ชมสามคนด้วยนะครับ
ใครไม่กดไลค์ผมผมจะแจ้งตำรวจจับแน่
ไปกดไลค์ไปกดไลค์แจ้งตำรวจจับเลยเหรอยอดว่ะ
ใครไม่กดไลค์ให้ช่องผมนะผมผมผมแจ้งเลยนะใครไม่กดไลค์ผมนะ
อันนี้ไม่มีคนกดไลค์เลย มีคนกดไลค์สักคน
ผมขอแค่ผู้ติดตามสองหมื่นคนอะ
ผมมีแค่เจ็ดสิบห้าคนสองหมื่นคนมาจากไหนวะ
แบบผู้ติดผู้ติดตามหนึ่งหนึ่งร้อยร้อยคนเดี๋ยวผมจะเปิดเผยใบหน้าผมครับ
โอ้สุดยอดอ่ะโปรโมทช่องให้เลยว่ะสุดยอด โปรโมทช่องให้เฉยเลย ดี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 โปรโมทไปโปรโมทไป
แต่ถ้าเกิดคุณไม่แบบไม่กดไลค์ไม่กด subscribe อะไรเนี่ย
เฮ้ยคนดูสี่คนแล้วว่ะคนดูขึ้นอย่างเร็วอ่ะคนดูขึ้นอย่างเร็วอ่ะ
ผมไม่เปิดเผยหน้าคุณนะครับ
เอ้ยเป้มนี่ต้องมา ทุกคนเข้ามาดูไลฟ์กันดีกว่า ผมแจกไลฟ์เอ้ยผมแจกไลฟ์ไว้ที่ Discord เรียบร้อยแล้วครับใครเข้ามาเข้ามานะครับ
ผมบอกก่อนเถอะ
เอาเปิดกล้องนี่เปิดกล้องนี่ขอขอสองไลค์ครับขอสองไลค์ใครกดไลค์ถึงสองไลค์เดี๋ยวเพื่อนผมเปิดกล้องอีกรอบนะครับ
ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับอืม
เดี๋ยวกดแชร์ไว้เดี๋ยวกดแชร์ไว้ให้เพื่อนดีกว่า กดแชร์ไปให้หน่องไฟใครไม่รู้ โอเค
ถ้าเกิดผมแบบถ้าเกิดมีผู้ติดตามผมอะผม
เฮ้ยคนดูหนึ่งคนเองอ่ะคนดูหนึ่งคนเองอ่ะ
ตอนเนี้ย ผมมีแบบ
เออ
มีแบบสปอนเซอร์นะพี่ถ้าเกิดมีใครกดกดกด subscribe ช่องผมอะ
ช่องไหน
ช่องเพื่อนผมอะ ผมแจกเงิน wallet เลย สองพัน
ไม่เชื่อกี่โมง อ่าเร็วเร็วเร็ว
สำหรับคนที่กดคนที่มาดูดูช่องดูคลิป
เข้ามาดูได้นะครับ
ช่องเพื่อนผมบ่อยนะ ถ้าเกิดใครแบบไม่ค่อยกดไลค์ไม่ค่อยกด subscribe เนี่ย ผมให้แค่ร้อยเดียวพอนะครับผมบอกก่อนเถอะ
มีคนโปรโมทช่องก็ได้ว่าดีอ่ะ
โปรโมชั่นแบบนี้ใครใครใครจะเอาก็รีบมานะครับ
เอ้ยเป้ไม่ทำ ตอนนี้มีคนดูสองคน นี่ครับคนดูสองคน ใครอยากเห็นหน้าเพื่อนผมก็กดไลค์เอ๊ะกดไลค์ให้ถึงสองไลค์สองไลค์สองไลค์ขอสองไลค์พอ ช่วยกดตอนเนี้ยน่าจะถึงสองไลค์ขอสองไลค์
คุณคุณกดไลค์ผมอะกดไลค์ช่องผมอะเพื่อนผมอะสองไลค์อะผมเปิดหน้าผมให้ดูเลย
ขอสองไลค์ ขอสองไลค์ ขอสองไลค์ครับทุกคนขอสองไลค์
แค่สองไลค์อะคุณคุณคุณทำให้ได้ไหมครับอืมก็แบบ จะได้มีการพัฒนาแบบพัฒนาช่องเพิ่มเติมครับ
เฮ้ยหนึ่งไลค์แล้วมาหนึ่งไลค์แล้ว มาหนึ่งไลค์แล้วขออีกหนึ่งไลค์ครับอีกแค่หนึ่งไลค์ อีกคนหนึ่งกดหนึ่งไลค์ครับ
สองครับขอสองไลค์ครับ
อีกแค่ไลค์เดียวครับอีกแค่ขอสองไลค์ขอสองไลค์เปิดหน้า ไลค์เปิดหน้าเปิดหน้า เชื่อดิถ้าพูดถ้าพิมพ์อย่างเงี้ยยังไงก็มีคนมาดูอยู่ สองไลค์เปิดหน้าสองไลค์เปิดหน้าครับ
เอาเลยครับผมผมพูดจริงครับสองไลค์เปิดหน้าเลยครับ
เอาดิเอาดิไม่เพิ่มเลยเอาดิ ไม่น่าเล่นเลยไม่มีคนเข้าเลย เอาละครับ คนสองไลค์เปิดหน้านะครับ โปรโมชั่นที่มีไม่มีครับ ชั่นดีๆอย่างนี้ไม่มีครับขอสองไลค์เปิดหน้าสองไลค์เปิดหน้าครับทุกคน
ไม่เปิดถ้าแบบถ้าแบบไม่กดผมผมก็กด
เอ๊ะไอเป้ไม่เอ๊ะไม่ต้องกดไลค์นะไม่ต้องกดไลค์นะเอาให้มันถึงสองไลค์จริงๆอยากเห็นสองไลค์จริงๆไม่อยากเห็นแบบปลอมๆ ขอสองไลค์ทุกคนมาเปิดหน้าให้
ใครอยากเห็นหน้าผมกดไลค์นะผมบอกก่อนเถอะ
สองไลค์แค่คนเดียวเนี่ยคุณดูสามคนอ่ะแค่คุณกดไลค์แค่คนละหนึ่งอ่ะแค่นั้นก็ได้แล้ว
ใครใครมากดไลค์ช่องผมนะช่องเพื่อนผมนะผมจะแบบสอนวิธีลงสปินแบบ ได้สปินทีละสามพันเลยนะผมบอกก่อนเถอะ
เดี๋ยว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  มันไม่เกี่ยวอะไรกับคอยมอเตอร์
สำหรับคนที่เขาเล่นคอนมาสเตอร์นะครับผมจะแจก
สองไลค์เปิดหน้า เชื่อดีถ้าพี่มียังไม่มีคนเข้ามาแน่นอน สองไลค์เปิดหน้าครับสองไลค์เปิดหน้า กดไลค์ครับเข้ามาแล้วกดไลค์ครับ
ขอสองไลค์ครับแค่สองไลค์ครับ
เอางี้ดีกว่าถ้า sub ขึ้นอีกแค่คนเดียว sub ขึ้นอีกแค่คนเดียวคือผมผมเปิดหน้าด้วยเลยไม่เอาดีกว่าไม่เปิดผมไม่เปิดผมไม่เปิด ไลค์แค่ขึ้นขึ้นอีกคนเดียวเอาไงดีเปมอีกแค่คนเดียวทำไงดี เฮ้ยคนดูสี่คนละขอสองไลค์เปิดหน้าสองไลค์เปิดหน้าครับ เปมถ้าถ้า sub ขึ้น
สองไลค์ครับแค่สองไลค์ครับ
ถ้า sub ขึ้นอีกคนนึงทำไงทำไง
ถ้าซับขึ้นผมจะแบบ ผมจะทำการ
เงียบเลย
ผมจะทำการขายรหัส
อ่ะดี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 ขายละ
Free Fire ของผมครับ
เย้ ละขายหันเลย
ผมจะขายในราคาหนึ่งบาท
เอางี้ดีกว่าทำ challenge ดีกว่าทำ challenge ดีกว่า sub ขึ้นอีกทีหนึ่ง พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเองต้องเรียกทุกคนว่าที่รักเอาวะ
ได้ครับได้ครับ
เอามามา challenge challenge คนทุกคนกดกด
โอเคครับ
sub ครับทุกคนกด sub ทุกคนกด
ได้ครับ
sub ทุกคนกด sub พรุ่งนี้มันจะมีความตลกฮีฮาเกิดขึ้น
ถ้าซับขึ้นแค่แค่แค่อันเดียวอ่ะ
ทุกคน
ผมยอมทำตามพวกคุณเลย
sub ขึ้นครั้งเดียว ขอ sub หนึ่งหนึ่งครั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผมมันจะเรียกทุกคนว่าที่รักนะครับ